สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่สาจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าแม่สานะเขาเดินแบบไหน ที่ก่อนที่แม่สาเขาจะได้รถเข็นแม่สาเขาจะเดินแบบนี้นะคะเห็นไหม แบบว่าเขาจะเดินไปไหนมาไหนลำบากมากเลยค่ะ สาที่สาซื้อรถเข็นให้แม่ ตอนแรกแม่ไม่อยากรับที่เขารับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงเห็นไหมคะ เนี่ยแม่สาก็จะได้เดิน อันนี้เพิ่งได้วันแรกที่ได้รถนะคะ เห็นไหมเขาเดิน เพราะว่ามันยังไม่ชินเนาะเขาเดินก้มมานาน กว่าที่เขาจะเดินได้ดีกว่า สาก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แม่สาเดินวันแรก แล้วเดี๋ยวพอเดินมา เห็นไหม แม่เขาก็ยกนิ้วโป้งให้อยู่นะคะว่าก็ดีเห็นเขาบอกนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน